ดีครับวันนี้จะมารีวิวสกูตเตอร์ เครื่องยนต์2จังหวะนะครับ ล้อ4นิ้วนะครับ มีระบบโช้คนะครับโช้คหลังนะครับแล้วก็โช้คล้อหน้านะครับมีดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกหน้าแล้วก็ ดิสเบรกหลังนะครับ ล้อ4นิ้วครับ เบาะหลังสามารถปรับได้นะครับปรับความสูงต่ำได้นะครับ ใต้เบาะจะมีสปริงรับแรงสั่นสะเทือนอีกทีนึงนะครับ ส่วนระบบคอหน้านะครับคอสามารถพับได้นะครับ พับเก็บได้ แล้วตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับระยะสูงต่ำได้ นะครับ ตามสรีระร่างกายนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ พับเก็บใส่ท้ายรถไปเที่ยว ต่างจังหวัดหรือว่าชายหาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โครงสร้างก็ใช้ได้ครับแข็งแรงครับเป็นโลหะ ชุดเกียร์ เป็นชุดทด5:1นะครับ ตัวนี้ทนครับ โอเคนะครับสนใจสินค้ายังไงก็ให้ติดต่อมา ตามป้ายกระดาษนะครับ ทิวคลองถมนะครับเบอร์โทรนะครับ ID Line tot43211 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ดับเครื่องนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ